เครื่องซักผ้าซัมซุงซักได้ปกติแต่ไม่ปล่อยน้ำทิ้งไม่ปั่นแห้งสาเหตุเกิดจากอะไรและมีวิธีการเช็คแบบไหนมาชมคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์แนะนำวิธีการเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าเป็นของยี่ห้อซัมซุงนะครับอาการเสียที่ทางเจ้าของเครื่องเขาแจ้งมาก็คือว่าเครื่อง ทำงานปกติซักได้ปกติแต่เวลา จะปั่นแห้งนะครับมันจะไม่คายน้ำไม่ปล่อยน้ำทิ้งไม่ปั่นแห้งเดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยครับว่ามันเกิดจากอะไรก่อนอื่นก็จะเทสอาการเสียของเครื่องกันก่อนนะครับว่ามันตรงตามที่เจ้าของเขาแจ้งหรือไม่นะครับก็ เป็นเครื่องซักผ้าซัมซุงรุ่นเก่านะครับชื่อรุ่นนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าคือรุ่นไหนนะ เป็นเครื่องขนาดเล็กครับก็กดปุ่ม start กดปุ่ม power ดูก่อนนะครับนี่แล้วก็ กด start นี่ ตอนนี้ก็ชั่งผ้านะครับ ก็ตอนนี้เครื่องสั่งจ่ายน้ำเข้าเครื่องแล้วนะแต่ว่าตรงนี้มันอยู่ไกลจากก๊อกน้ำนะครับเดี๋ยวผมใช้สายยางนะต่อมา นี่นะครับ วาล์วน้ำก็จ่ายเข้าเครื่องปกตินะครับเห็นไหมตรงนั้นนะ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าระดับน้ำมันได้เครื่องมันก็จะสั่งให้มอเตอร์ทำงานก็จะทำการซักนั่นเอง เห็นไหมครับตอนนี้ระดับน้ำได้แล้วนะ ก็สังเกตนะครับดูว่าน้ำอยู่ไหลหรือไม่ ต่อเข้า น้ำอยู่ไหลแล้วนะครับ นี่ โอเคนะครับตอนนี้โปรแกรมซักได้ปกตินะกด stop ก่อนนะครับทีนี้ผมก็จะตั้งเป็นโปรแกรมปั่นแห้งนะถ้าปั่นแห้งปุ๊บเนี่ย ระบบของเครื่องเนี่ยมันจะสั่งให้ปล่อยน้ำทิ้งให้หมดแล้วก็ระบบปั่นแห้งก็จะทำงานนะครับทีนี้ก็ตั้งระบบปั่นแห้งนะครับให้เลือกไปที่ spin นะครับ อย่างเดียวนะครับนี่นะ spin โอเคประมาณนี้นะ ทีนี้กดสตาร์ทเลยครับ อ่ะ ถ้ากดสตาร์ทแล้วนะครับ เรามาดูสังเกตตรงนี้ เมื่อผมกดปั่นแห้งนะครับ วาล์วจ่ายน้ำก็ปล่อยน้ำทิ้งปกตินะครับ อันนี้คือเห็นไหมครับอันนี้ไม่ตรงกับทางที่เจ้าของเขาแจ้งมาแล้วว่ามันไม่ปล่อยน้ำทิ้ง เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับอาการเสียเป็นยังไงกันแน่ดูว่าปั่นแห้งทำงานหรือไม่ ครับผมคือตอนนี้นะผมตั้งโปรแกรมปั่นแห้งครับ มอเตอร์ปั่นแห้งทำงานนะ นี่ได้ยินเสียงไหมครับมอเตอร์ปั่นแห้งทำงานนะ แล้วผมก็ นี่มันหยุดไปแป๊บหนึ่งนะครับ หยุดไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็ ระบบปั่นแห้งก็ทำงานเหมือนเดิม จากที่ test เมื่อกี้นะ ตอนนี้เครื่องยังปั่นแห้งปกติอยู่นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้มันสะดุด แล้วก็หยุดปล่อยน้ำ แล้วก็ ทำงานติดๆดับๆนะครับ บางครั้งก็ทำงาน บางครั้งก็หยุดไปทำงานไปเฉยๆนะครับ ลองแกะเช็คดูก่อนนะ ว่าจะเป็นยังไง มาแกะเช็คฝาครอบด้านหลังดูนะครับ ว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือไม่ นี่รุ่นนี้ฝาครอบมันแตกนะครับ เขาเอาสติกเกอร์เอากระดาษกาว โอ้โห อันนี้เป็นกระดาษนะครับ ปิดไว้แปะไว้นั่นเอง ดูดิ โอเคนะครับ แกะฝาครอบดู โอ้โห นี่ มาดูใกล้ๆครับ จากที่สังเกต ดูนะครับท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้สายสีม่วง เห็นไหมครับ ตรงนี้ก่อนนะ จุดนี้คือสายสีม่วงเนี่ย เป็นรอยหนูกัดแทะสายไฟขาดเกือบหมดเลยนะเนี่ย สีส้มด้วยนะครับ ตรงนี้ก็โดนแทะ โอ้โห อันนี้เป็น ตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำ นี่ อันนี้กัดขาด เกือบขาดนะครับ เนี่ยนะ ดูตรงนี้บ้าง มีอะไรไหม นี่ อันนี้โดนกัดแทะเกือบขาดนะครับ ตรงนี้ด้วย โอ้โห อันนี้คือ มันน่าจะมีการ ซ่อมมาแล้ว ครั้งหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้ก็รอยหนู แล้วก็โอ้ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ด้วย อันนี้คือ นี่ มีการแกะซ่อม ก็น่าจะโดนหนูกัด ในตอนแรกนะครับ มีการซ่อมตัดต่อมาแล้ว ที่สำคัญคือว่าสังเกตตรงนี้นะครับ ที่เอามาให้ตรงนี้นะ มันไม่มีฝาครอบด้านหลังเลย แสดงว่าที่มันทำงานหยุดหยุดติดติดดับดับบางครั้งก็ปล่อยน้ำไม่ปล่อยน้ำเนี่ย มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ เพราะสายไฟพวกนี้นะครับ โดนหนูกัดแทะหมดเลย ซึ่งตรงนี้คิดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากชุดสายไฟตรงนี้นะครับ บางครั้งเครื่องมันทำงานไปนี่สายไฟตรงนี้มันอาจจะไปแตะกับเส้นอื่น นะครับนี่ ไปแตะทำให้ระบบมัน error ทำงานค้าง บางทีก็หยุดทำงานนั่นเองประมาณนี้นะครับผมจะทำการ wiring ต่อจ้ำสายไฟตรงนี้ใหม่นะ ผมเตรียมสายไฟมาแล้วเป็นสีแดงนะ สาย VSF ก็ไล่ไปทีละเส้นนะว่าสายไหนที่มันมีปัญหาบ้าง โอเคนะ นี่ ก็เริ่มจากสายนี้ก่อนเลยครับ ชุดนี้นะผมก็ ตัดเลยนะ นี่มันจ้ำมาถึงตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ สายสีเหลือง สีเหลืองด้วยนะ ซึ่งสายสีเหลืองตรงนี้นะผม ตัดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จ้ำ นี่ แกะตรงนี้แล้วก็จ้ำเป็นเส้นเดียวไปเลย มันมีรอยต่ออยู่แล้วนะคิดว่า เครื่องนี้น่าจะมีการซ่อมแก้ไขมาแล้วนะครับ นี่ ก็สายสีเหลืองนี่ครับ ต่อจ้ำตรงนี้เลย นี่ แล้วก็ ตัดสายสีแดงนะครับกะความยาวให้พอดี นี่นะ ก็แบบนี้ นะครับ ต่อเข้ากับสายสีชมพู คือ เราต้องทำทีละเส้นนะครับทำทีละเส้นทำทีละจุดนะครับมันจะได้ไม่พลาด นี่ ก็จำเลยนะบัดกรีก่อนครับ ตรงนี้ใช้ท่อหดนะครับ ใช้ท่อหดสีดำนี่แหละ สอดสายเข้าไปก่อน นี่ บัดกรีต่อทาบเลยนะครับแบบนี้เลย นี่ทีนี้ก็เอาท่อหดใส่เข้าไปเลยนะ นี่ ใช้ไฟแช็กลนหรือไม่ก็หัวแรงลนก็ได้นะครับ ถ้าใช้ไฟแช็กก็จะดีมากเลยนะ มันจะเท่ากันหมดเลยนะครับ โอเคนี่ ทีนี้ก็สายสีแดงตรงนี้ปอกให้ยาวอีกหน่อยนึง นี่ ถ้าใส่ท่อหดไม่ได้ก็ต้องใช้เทปพันสายไปเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ สายตรงนี้คือค่อนข้างสั้นมากเลยนะ ผมก็บัดกรีไปก่อนครับ ใส่ท่อหดได้ไหมเอ่ยอ่ะลองดู นี่ เอาท่อหดใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็บัดกรี ครับซ่อมนอกสถานที่ครับผม ประมาณนี้ครับ เอาทั้งหมดลองใส่เข้าไปก่อนนะ ถ้าไม่ได้ใช้เทปพันสายไปเลย ได้อยู่ครับ นี่ โอเค ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้ไฟแช็กลนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ ให้มันอยู่นิดนึง นี่ ตรงนี้เสร็จไปหนึ่งเส้นครับ ลองดูสีเทาไหม สีเทานี่คือเป็นรอย ไม่ได้ขาดนะ เป็นรอยแทะนิดๆหน่อยๆ ดูก่อนนะครับว่ามันได้หรือไม่ ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราใช้เทปพันสายพัน ต้องดูสายที่มันแย่ๆนะครับ ก็คือตรงนี้สีม่วงนะครับ สายสีม่วงนี่ต่อแล้วนะ connector ตรงนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ ผมต่อตรงเลยนะบายพาสเลยนะ เพราะว่า ไหนๆมันก็ตรงนี้มันเสียไปเลยนะครับ สีม่วงไปเลยนะ จุดต่อสีม่วง ปอกสายครับ ก็ ใช้สายสีแดงนี่แหละครับผม กะความยาวมันให้ได้พอดี ไม่ยาวและไม่สั้นเกินไป ตัดสายครับ นี่ ปอกสายไฟ ก็บัดกรี ตรงสายสีม่วงก่อนนะครับ บัดกรีก่อน ที่สายไฟสีแดงครับ ก็ตัดท่อหดนะครับผม ท่อหดก็ประมาณนี้ ใส่เข้าไปก่อนนะ2 จุดนะครับ ก็จ้ำเลย สายสีม่วงตรงนี้มันยาวไปหน่อยนะ จุดบัดกรีนะครับ ตัดออกหน่อยนึงนี่ นี้เลย โอเค เสร็จแล้วสายสีม่วงนะครับ ก็มาจ้ำตรงนี้เลยนะ เรียบร้อย นี่ทีนี้ก็ท่อหด หุ้มจุดต่อเข้าไปนะครับ นี่ แรงทาบหน่อยนึงเดี๋ยวใช้ไฟแช็กลนอีกทีนึงนะครับ ป้องกันไม่ให้มันหลุดก่อนนะตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ เลื่อนตำแหน่งอื่นนะ เดี๋ยวประมาณนี้ ก็เปลี่ยนไป3เส้นแล้วนะ ก็ลองดูสายอื่นบ้าง ว่ามันมีจุดไหนอีกบ้างนะครับ นี่มัน ค่อนข้างโดนแทะเยอะแล้วนะครับ ก็สายสีแดงนี่จ้ำตรงเลยนะไม่ต้องใช้สายไฟ อื่นก็ได้นะ เพราะตรงนี้ไม่มีอะไรเป็น connector นะครับบายพาสตรงนี้เลย แบบนี้เลย ใส่ท่อหดหน่อยนึง บัดกรีเลยครับตรงเนี้ย นี่ ครับแบบนี้ แล้วก็ท่อหดหุ้มเลยนะครับ ล็อกหน่อยนึงเดี๋ยวใช้ ไฟแช็กลน ประมาณนี้ แล้วก็นี่สายไฟเส้นสีขาวอีกนะครับ สังเกตนะโดนแทะแบบว่า ยับไปเลยนะครับนี่นะตัด ตรงนี้มันจะมีตัวต้านทานนะครับตัวหนึ่งนะ บายพาส ซึ่ง ไม่จำเป็นต้องต่อก็ได้นะตัดจุดที่มัน เสียออกนะครับแล้วก็บายพาส ต่อตรงเข้าไปเลยนะเส้นสีขาวเนี่ยครับ ไม่มีผลอะไร นี่ ใส่ท่อหด บัดกรีเลยนะครับ ทำไปทีละจุดครับ ป้องกันการลืมนะ เสร็จแล้วนะครับหุ้มท่อหดเลย ก็อาจจะรอให้มันเย็นนิดนะครับบางทีท่อหดมันเจอความร้อนมันก็จะทำให้เรา สอดเข้าไปไม่ได้นะครับแต่ตรงนี้ก็ได้อยู่ ก็สำรวจทุกจุดเลยนะ ตรงนี้คือ สายที่มันโดนหนูกัดแทะ ก็น่าจะ ไม่มีละ เดี๋ยวนะน่าจะครบแล้วครับผมประมาณนี้นะเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการ ต่อจ้ำสายไฟที่มันโดนหนูกัดแทะ ใหม่หมดครบทุกเส้นแล้วนะครับประมาณนี้ครับ ครับผมหลังจากที่เราทำการต่อจ้ำสายไฟตรงนี้ด้านหลังเครื่องใหม่เรียบร้อยแล้วนะก็จะเทสเครื่องเลยนะครับ เสียบปลั๊กเลยนะ นี่กดปุ่ม power เลยนะครับ ทีนี้ก็กด start เลยครับ นี่ start เลยนะครับ นี่ก็ เครื่องทำงานช่างผ้าแล้วนะครับ ปล่อยน้ำเข้าแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เครื่องมันจะทำงานได้หรือไม่นะครับมันจะค้าง หยุดทำงานอีกหรือไม่ ก็เดี๋ยวรอระดับน้ำก่อนนะครับคือตรงนี้เป็นเครื่องรุ่นเก่าเลยนะครับของซัมซุงเนี่ย สังเกตว่าตัวเลขที่หน้าจอตรงนี้นะครับมันขึ้น ตัว7 segment ตรงนี้นะครับตัวเลขมันขึ้นไม่ตรงความจริงน่าจะเป็นเลข52นะนี่นะครับ แต่บอร์ดโปรแกรมทุกอย่างยังใช้งานได้อยู่นะ หยุดแล้วครับ ตอนนี้เครื่องทำการซักแล้วนะน้ำหยุดจ่ายแล้วก็มอเตอร์หมุน ขึ้นโปรแกรมซักแล้วครับ เห็นไหม ทีนี้ผมจะกด เรียกระดับน้ำเพิ่มนะครับกดเพิ่มน้ำนะ เป็นระดับ ต่ำนะครับต่ำที่สุดแล้วก็ระดับกลางนะครับโอเคเพื่อเป็นการเทสการทำงานนะครับว่าการ จ่ายน้ำของเครื่องเป็นยังไงบ้าง ปกติหรือไม่ หยุดแล้วครับ นี่ ทำการซักนะครับซักปกติแล้ว นี่ ก็ แสดงว่าเครื่องนี้นะครับเป็นปัญหา เกี่ยวกับระบบสายไฟตรงนี้นะที่มันทำงานหยุดหยุดดับดับบางทีก็ค้างนะครับเพราะเวลาเครื่องทำงานไปเนี่ยสายไฟจุดที่หนูกัดแทะบางทีเนี่ยมันไปแตะโดนกันก็ทำให้เครื่อง error ได้หรือไม่ก็จุดที่มันใกล้จะขาดนะครับ มันก็เกิดการติดติดดับดับนั่นเอง เราทำการต่อจ้ำใหม่ wiring ใหม่หมดแล้ว ก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วครับผม นี่เป็นเครื่องรุ่นเก่านะรุ่นนี้คือ ไม่มี สวิตช์ฝาถังนะครับ เปิดก็ทำงานได้ปกติเลยนะ หรือว่าบางรุ่นมันอาจจะ เฉพาะปั่นแห้งก็มีนะครับ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่านั่นเอง ตอนนี้ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ นี่ ก็ สำหรับคลิปนี้นะ ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ในกรณีที่เครื่องซักผ้ามีปัญหาในลักษณะนี้ให้ลองแกะเช็ค สังเกตอาการแล้วก็แกะเช็คในเบื้องต้นเลยนะครับหนูกัดแทะสายไฟขาดเนี่ยเจอบ่อยมากๆ ลองแกะเช็คหรือว่าทำตามคลิปนี้ดูก่อนได้เลยนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ